เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมาศาลปกครองสูงสุดพิพากษานางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรคดีจำนำข้าวทำให้รัฐเสียหายศาลปกครองสูงสุดสั่งให้นางสาวยิ่งลักษณ์ต้องชดใช้เป็นจำนวนเงิน หนึ่งหมื่นยี่สิบแปด ล้านบาทพร้อมสั่งปลัดคลังกันทรัพย์สินทั้งหมดของนางสาวยิ่งลักษณ์ สามสิบเจ็ด รายการมาขายทอดตลาดตามสิทธิ์โดยให้กรมบังคับคดีทำบัญชีรายรับรายจ่ายภายใน หกสิบ วันนับตั้งแต่วันที่ศาลมีคำพิพากษาโอ้โห อดีตนายกรัฐมนตรีครับนางสาวยิ่งลักษณ์โดนปรับตั้ง หนึ่งหมื่นยี่สิบแปด ล้านบาทครับทุกคนโอ้โห คดีจำนำข้าวต้องบอกว่าประวัติศาสตร์มากๆเลยครับเพราะอดีตนายกทักษิณโดนสั่งปรับไปก่อนหน้านี้ สี่หมื่นหกพัน กว่าล้านบาทโอ้โหนี่น้องสาวก็มาโดนอีก หนึ่งหมื่นยี่สิบแปด ล้านบาทสรุปแล้วก็คือพี่น้องตระกูลชินวัตรทั้งอดีตนายกทักษิณทั้งอดีตนายกยิ่งลักษณ์ถูกปรับรวมกันเป็นเงิน ห้าหมื่นหกพัน กว่าล้านนะครับทุกคนโอ้โห ถ้าเป็นผมนี่ผมไม่เล่นการเมืองแล้วหาทำอย่างอื่นดีกว่า <laughs> ถ้าจะโดนปรับเยอะขนาดนี้